คุยฟุ้งเรื่องเกมวันนี้จะพามาย้อนยุคกับเกมเก่าระดับตำนานอย่างเกม Adventure Island ของเครื่อง Famicom ของค่าย Hudson Soft เปิดตัวในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หรือคนไทยเรารู้จักในชื่อคนป่าเก็นจิน ในเกมนี้ผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครชื่อว่า Master Higgins หรือที่ในบางประเทศรู้จักกันในชื่อ ทาคาฮาชิ เมจิน ในเวอร์ชันญี่ปุ่น ชายหนุ่มผู้กล้าคนนี้ได้ออกเดินทางสู่เกาะผจญภัย กลางมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ หลังได้ยินข่าวร้ายว่าเจ้าหญิงทีน่า ถูกหมอผีชั่วร้ายลักพาตัวไป เพื่อช่วยเหลือเธอ ฮิกกินส์ต้องเอาชีวิตรอดจากการผจญภัยอันยาวนานกว่า สามสิบสอง ด่าน ซึ่งแบ่งออกเป็น แปด โลกหลักหรือที่เรียกว่าพื้นที่ แต่ละพื้นที่ก็จะมี สี่ ด่านย่อย และภายในแต่ละด่านก็ยังแบ่งออกเป็น สี่ จุด หรือ checkpoint อีกด้วย เมื่อผู้เล่นเดินทางมาถึงด่านที่ สี่ ของแต่ละโลก เขาจะต้องเผชิญหน้ากับบอสสุดโหด เพื่อผ่านไปยังพื้นที่ต่อไป และเมื่อสามารถเอาชนะบอสในโลกที่ แปด ได้สำเร็จ ฮิกกินส์ก็จะช่วยเจ้าหญิงได้สำเร็จ และปิดตำนานของจอมปีศาจร้ายแห่งเกาะผจญภัยลงอย่างงดงาม ขอบคุณที่รับฟังฝากกดติดตามไว้ เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ